อย่าเพิ่งเปิดเพจ Facebook ถ้าคุณยังไม่ดูคลิปนี้ครับ เพราะว่าผมจะมาเผยเคล็ดลับที่จะทำให้เพจของคุณเนี่ยขายดีขึ้นทันทีฮะ วันนี้นะครับผมจะมีเคล็ดลับในการสร้างเพจและตั้งชื่อเพจยังไงให้ขายดีด้วยนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ อันดับแรกขอทำความรู้จักกันก่อนก็ผมนะครับชื่อ Winner Thunthorn ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าลิขสิทธิ์ Transformers และก็ My Little Pony ครับ เป็นที่ปรึกษาแบรนด์ Guest Gift สินค้าลิขสิทธิ์แฟชั่นจากดิสนีย์นั่นเองฮะเราก็ได้มีการออกบูธเนี่ยโดยใช้เครื่องมือออนไลน์นะฮะทำให้คนรู้จักแล้วก็เพิ่มยอดขายนั่นเองครับ จนนะครับภายใน หก เดือนเนี่ยสามารถสร้างเงินล้านได้ ทีมเจ้าหน้าที่ Facebook จากสำนักงานใหญ่เลยเข้ามาเยี่ยมชมออฟฟิศของเรานั่นเองฮะจาก สาม ปีที่ผ่านมาได้ใช้ค่าโฆษณาไปทั้งหมด สามสิบ ล้านบาท และนี่ก็เป็นหนึ่งในบัญชียิงโฆษณาครับที่ใช้เงินจากการลงโฆษณา Facebook ไปนะ จนนะฮะตอนนี้ก็ได้รับนะฮะโล่จากทีมงานของ Facebook เนี่ยส่งมาให้นะครับที่ออฟฟิศก็คือเพื่อรับรองว่าเนี่ยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการลงโฆษณา Facebook นั่นเองฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเคล็ดลับในการสร้างเพจที่ทำให้ขายดีแบบฟรีๆเนี่ยต้องมีอะไรบ้างครับ แล้วเทคนิคเนี่ยผมได้สรุปมาจากประสบการณ์ และนำลงไปเขียนในหนังสือเล่มนี้ครับ ขายดีขึ้นทันทีด้วยเทคนิคง่ายๆบน Facebook นั่นเองครับ โดยที่มันจะอยู่ที่บทที่ สองจุดหนึ่ง นะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูว่าเคล็ดลับมันเนี่ยต้องทำยังไง องค์ประกอบของหน้าเพจ Facebook เนี่ยจะเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าเราอ่ะมี Facebook Profile ส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถสร้างเพจได้เลยครับ แต่ก่อนที่จะมาสร้างเพจนะครับ สิ่งสำคัญอันดับแรกเลยคือชื่อเพจนั่นเอง ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าต้องตั้งชื่อเพจยังไงเนี่ยแล้วคุณจะขายดีขึ้นทันทีนั่นเองครับ ปกติแล้วเวลาเราจะตั้งชื่อเนี่ยฮะเราก็อาจจะใช้เป็นชื่อแบรนด์สินค้า หรือเป็นชื่อสินค้าตรงๆอยู่เฉยๆใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าร้านของพี่นะครับขายสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็ก และตั้งชื่อร้านว่า Baby Smile แบบนี้เฉยๆนะครับ พอดีร้านพี่ไม่ได้เป็นร้านที่แบบคนรู้จักอยู่แล้วเนี่ยทำให้คนไม่รู้จักเพจเรา แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเกี่ยวกับอะไรนะฮะซึ่งสิ่งที่สำคัญและหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้คือ ถ้าเราเพิ่มส่วนขยายลงไป นะ เพิ่มส่วนขยายลงไปต่อท้ายชื่อเพจเนี่ย มันจะทำให้สินค้าเราเนี่ยขายดีขึ้นได้อย่างง่ายๆเลยนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไง ยกตัวอย่างถ้าพี่ใส่ส่วนขยายลงไป อาจจะเป็นจุดเด่นนะ หรืออาจจะเป็นประเภทสินค้านะฮะ แบบนี้ฮะ Baby Smile สินค้าแม่และเด็ก เออ ใช่ไหมครับ พอเราสร้างชื่อเพจแบบเนี้ย ข้อดีอันดับที่หนึ่งเลย คือเวลาเราไปยิง ad บน Facebook เนี่ย ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะทราบเลยว่าสินค้าเนี่ยเกี่ยวกับแม่และเด็ก มันจะช่วยทำให้โฆษณาเราเนี่ยครับขายดีขึ้นได้นะฮะ อันดับต่อมาถ้าเราเพิ่มอีกประโยคนึงเข้าไปเนี่ย มันจะยิ่งกระตุ้นยอดขายเพิ่มขึ้นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น แบบนี้ฮะ ราคาสุดคุ้ม ราคาถูก หรือราคาโรงงานเนี่ย จะช่วยทำให้เพจเราเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นมาอีกหลายเท่าเลย จริงนะฮะ ใครรู้สึกแบบผมบ้าง ถ้าเทียบจากอ่ะลองปิด มีแค่ชื่อนะครับ ชื่อแบรนด์หรือชื่อเพจเฉยๆเนี่ย กับการที่เรามีคำขยายเพิ่มเติมลงไปเนี่ย มันจะช่วยได้เยอะมากเลยครับ หรืออาจจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นชื่อสินค้าก่อนก็ได้ นะฮะ แล้วก็ตามด้วย ครับ แล้วก็ by นะครับ เป็นชื่อแบรนด์นะครับ Baby Smile แบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ก็แนะนำเลยว่าเราควรจะเพิ่มส่วนขยายต่างๆ ถ้าใครที่ขายสินค้าอย่างอื่นเนี่ย ก็อาจจะลองเพิ่มคำต่อท้ายไป ไม่ว่าจะเป็นนะฮะ คุณภาพดี นะครับ นำเข้าจากประเทศอะไร พวกนี้เราก็ใส่เพิ่มไปได้นะครับ แบบเกาหลี สารสกัดจากเกาหลี หรือว่าคุณภาพพรีเมียม เกรดพรีเมียม เกรด A นะฮะ แล้วถ้าเป็นเต็นท์รถก็อาจจะใส่ไปว่า เต็นท์รถมือสอง รถบ้าน คุณภาพดี ราคาถูก เนี่ยฮะ พอเราใส่องค์ประกอบลงไปแบบนี้ครับ เนี่ยครับคือเคล็ดลับเลยที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ ถ้าเพียงแค่เราเพิ่ม keyword สำคัญพวกนี้ลงไปเนี่ย จะช่วยทำให้เพจเราเนี่ยขายดีขึ้นได้ครับ มาถึงตรงนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่าทำไม เพียงทำไมชื่อเพจเนี่ยถึงทำให้มันขายดีขึ้นได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราลงโฆษณาบน Facebook เนี่ยชื่อเพจเนี่ยเป็นอันดับแรกๆเลยที่ลูกค้าเนี่ยจะสังเกตเห็น เพราะว่ามันเป็นตัวหนาและคนจะเห็นเป็นอันดับต้นๆนั่นเอง ยิ่งถ้าชื่อเพจเราเนี่ยมีจุดเด่น เช่นนะฮะ สินค้าราคาโรงงานเนี่ย ลูกค้าก็จะตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นหรืออยากจะคลิกเข้ามาดูรายละเอียดมากขึ้นด้วยครับ เท่านี้เพียงแค่ใช้เทคนิคเนี่ยฮะเพจของเพื่อนๆเนี่ยก็จะขายดีขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันสำคัญมากๆคืออะไรรู้ไหมฮะคือชื่อนะครับที่เป็นชื่อ keyword พวกเนี้ยเป็นชื่อ keyword ที่คนค้นหาบ่อยๆตรงนี้ครับสินค้าแม่และเด็กแบบนี้ฮะ จะสามารถสร้างยอดขายได้ฟรีๆอีกด้วยครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเพราะอะไร นะฮะ ตรงนี้ครับ เวลาเราใช้เพจ Facebook Profile ของเราเนี่ยจะมีช่องค้นหาตรงนี้เห็นไหมแล้วถ้าลูกค้า search คำว่าสินค้าแม่และเด็กเนี่ย จะมีชื่อเพจขึ้นมานะครับแบบแบบนี้ถ้าเรานะครับตั้งชื่อเพจมี keyword คำนี้เข้าไปเนี่ย ลูกค้าก็จะมีโอกาส search เจอสินค้าเราและทำให้เราเนี่ยสร้างยอดขายได้ทันทีอีกด้วยนั่นเองครับก็อย่าลืมนะครับเอาเทคนิคนี้นำไปใช้มาเริ่มวิธีการสร้างเพจแบบง่ายๆกันเลยครับอันดับที่หนึ่งให้มา Facebook ส่วนตัวของเราจากนั้นบนมุมขวาบนจะมีปุ่มบวกแบบนี้ฮะ ให้กดปุ่มบวกแล้วมาเลือกตรงคำว่าเพจตรงนี้ ทางด้านซ้ายมือจะมีให้เรานะฮะใส่ชื่อเพจ ใส่ชื่อเพจลงไปเป็นอย่างของพี่ตัวอย่างก็คือ Baby Smile สินค้าแม่และเด็กราคาสุดคุ้มนะอันดับต่อมาครับคือหมวดนะฮะหมวดหมู่นะให้ทำการกดคลิกหนึ่งที ลองพิมพ์ประเภทสินค้าลงไป จากนั้น ระบบจะมี list ให้เราเลือกขึ้นมาว่า สินค้าเราเป็นประเภทเกี่ยวกับอะไรนะของพี่จะเกี่ยวกับเรื่องการขายสินค้าก็คือช้อปปิ้งและค้าปลีกใส่ลงไป ถ้าเราอยากจะใส่อย่างอื่นเข้าไปก็ใส่ได้เหมือนกันครับอย่างเช่น นะครับร้านขายเสื้อผ้าเด็กอ่อนและเด็กเล็กก็กดใส่เพิ่มเข้าไปด้วยตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ก็ใส่ไปแค่อันสองอันก็พอแล้วครับจากนั้นนะฮะมาคำอธิบายเนี่ยเราสามารถใส่รายละเอียดได้ว่าร้านค้าเราอ่ะขายอะไรมีบริการอะไรบ้างคุณภาพแบบเป็นยังไงครับ แบบนี้นั่นเองครับให้กดที่ปุ่มสีฟ้าเขียนว่าสร้างหน้านั่นเอง รอสักครู่หนึ่งระบบจะมีให้เราใส่รูปภาพครับเป็นรูปโปรไฟล์เนี่ยฮะรูปโปรไฟล์ขนาดที่แนะนำคือหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองครับกดเพิ่มรูปได้เลย และเลือกรูปโปรไฟล์ของเราครับ ระบบก็จะทำการอัปโหลดจากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะฮะลงมาข้างล่างทางด้านขวามือนะฮะ จะมีตัวอย่างให้เราเห็นเลยว่าเวลาเราเพิ่มรูปไปแล้วเนี่ยเป็นรูปโปรไฟล์ก็คือรูปโลโก้ร้านตรงนี้จะอยู่ตรงนี้ครับข้างบนเนี่ยจะเป็นรูปภาพที่เราเรียกว่าเป็น Facebook Cover ก็คือเป็นเหมือนกับป้ายโฆษณาร้านค้าเราแบบฟรีๆนั่นเองฮะมาเพิ่มนะครับตรงนี้ได้ครับกดเพิ่มรูปภาพหน้าปกนั่นเองแล้วก็ใส่รูปภาพหน้าปกลงไป องค์ประกอบของรูปภาพหน้าปกที่ผมแนะนำนะคือควรจะมีนะครับหนึ่งนะเป็นโปรโมชั่นสองนะครับเป็นเบอร์โทรติดต่อร้านค้าสามนะครับควรจะมีนะครับเป็น ไลน์นะครับเพื่อเป็นช่องทางการติดต่อผ่านทาง ไลน์เนี่ยลูกค้าจะได้อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเนี่ยติดต่อเข้ามาสั่งซื้อของกับเราได้ง่ายๆนั่นเองครับพอเสร็จแล้วนะเราสามารถปรับเลื่อนได้นะนี่คือตัวอย่างเห็นไหมสวยงามมากชื่อร้านเนี่ยจะเป็นตัวหนาเห็นไหมครับมันเลยมีความสำคัญมากๆเวลาเราไปยิงโฆษณาบน Facebook นั่นเองครับทุกอย่างถ้าเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกครับเพียงแค่นี้เราก็จะมีเพจ Facebook พร้อมสำหรับนำไปใช้งานและก็ยิงโฆษณาบน Facebook แล้วนั่นเองเราก็จะเห็นตัวอย่างเพจเราชัดๆและนี่คือหน้าเพจของเราสิ่งที่อยากจะให้เพิ่มเติมนะครับมีด้วยกันอยู่สามเรื่องครับหนึ่งเพิ่มปุ่มครับข้างบนเนี่ยจะมีเขียนว่าเพิ่มปุ่มให้ทำการเพิ่มปุ่มเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเราเนี่ยติดต่อผ่านทางเพจได้ง่ายๆโดยที่ปุ่มของ Facebook เนี่ยจะมีให้เลือกอยู่หลายปุ่มมากเลยว่าจะเป็นอะไรนะครับอาจจะมีเป็นโทรศัพท์ก็ได้นะครับติดต่อทางเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะติดต่อผ่านทางข้อความที่เราเรียกว่า Messenger Inbox นั่นเองครับเบื้องต้นเนี่ยจะแนะนำให้เลือกเป็นส่งข้อความ Inbox แบบนี้ก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถกดนี่ได้ครับดูในมุมมองของผู้เยี่ยมชมว่าเวลาลูกค้าเข้ามาในเพจเราเนี่ยเขาจะเห็นเป็นแบบไหนกดตรงนี้ครับอันนี้ก็คือตัวอย่างเลยว่าเวลาลูกค้าเข้ามาในหน้าเพจเราเนี่ยเขาก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้และจะมีปุ่มส่งข้อความติดต่อมาทางเพจได้อย่างง่ายๆนั่นเองครับถ้าต้องการจะออกนะครับจากระบบตรงนี้ก็ให้มากดตรงนี้ครับออกจากดูในมุมมองครับเราก็จะกลับมาที่หน้าตัวจัดการเพจนั่นเองจากนั้นนะครับสิ่งที่อยากจะให้แก้อันดับต่อไปคือนี่ครับกดเพิ่มเติมนะแล้วเข้ามาที่กดเกี่ยวกับครับในจุดนี้เนี่ยเราสามารถแก้ไขรายละเอียดต่างๆสินค้าหรือบริการเราได้ยกตัวอย่างเช่นนะฮะใส่ตำแหน่งที่ตั้งของร้านค้าเราก็ได้ครับให้กดตรงนี้ฮะ edit แล้วเราก็ใส่ที่อยู่ครับเมืองนะครับแล้วก็รวมไปถึงรหัสไปรษณีย์จากนั้นนะครับก็ปักหมุดเลือกแผนที่ของเราได้เลยว่าร้านค้าเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนของกรุงเทพมหานครจากนั้นเนี่ยครับก็ทำการรอสักครู่หนึ่งเนี่ยระบบจะทำการเซฟให้อัตโนมัตินั่นเองครับมาต่อนะฮะตรงนี้ถ้าเรามีร้านค้าเนี่ยสามารถใส่เวลาทำการก็ได้นะว่าเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นก็มากดแก้ไข ใส่เวลาทำการตรงนี้ได้นั่นเองครับป้อนเว็บไซต์นะครับตรงนี้ป้อนเบอร์โทรศัพท์มือถืออีเมลนะฮะรวมไปถึงครับข้อมูลต่างๆนะเกี่ยวกับรายละเอียดที่เราเพิ่งใส่เข้าไปตอนแรกเนี่ยเอามาแก้ไขตรงนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้คือส่วนที่สองที่อยากจะให้นะครับทุกๆคนทำอันดับที่สามครับสิ่งที่อยากจะให้ทำก็คือนี่ฮะให้มาทางด้านซ้ายมือจากนั้นกดแก้ไขข้อมูลเพจ จากนั้นนะครับให้มาทางด้านซ้ายมือซ้ายล่างกดการตั้งค่าครับ แล้วมาดูที่เทมเพลตและแท็บจุดนี้นะครับเป็นวัตถุประสงค์ของเพจเราว่าเราต้องการจะทำเพจ ไปโปรโมทเพื่ออะไรนะมากดแก้ไขตรงนี้ได้ อย่างของพี่เนี่ยจะเลือกให้เป็นแบบช้อปปิ้งจะมีการเพิ่มสินค้าบนหน้าร้านได้เปิดรีวิวได้และก็ไลฟ์สดได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็คือตัวอย่างนั่นเองแต่ถ้าใครนะครับที่ทำเกี่ยวกับด้านบริการก็อาจจะเลือกเทมเพลตแบบบริการตรงนี้ก็ได้ฮะเป็นบุคคลสาธารณะหรือว่าทำเพจร้านอาหารขายอาหารก็มาเลือกตรงนี้ได้ครับร้านอาหารและคาเฟ่นะฮะใครที่ขายสินค้าก็อาจจะเหมือนพี่ก็คือเลือกเป็นช้อปปิ้งนั่นเองครับข้างล่างจะมีแท็บให้เราเลือกว่าต้องการจะแสดงอะไรขึ้นมาบนหน้าเพจนั่นเองครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ฮะจะมีอันดับที่หนึ่งก็คืองานกิจกรรมสองก็คือเป็นรีวิวหน้าเพจนั่นเองส่วนของพี่เนี่ยที่ต้องการจะทำก็คือจะมีสินค้าที่แสดงอยู่บนหน้าเพจ เราอาจจะจัดลำดับใหม่ก็ได้เพียงแค่ใช้เมาส์นะครับกดแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนเนี่ยจากร้านค้าตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นมาเป็นแบบนี้นั่นเองครับแล้วถ้าแท็บตรงไหนที่เราไม่ต้องการจะแสดงขึ้นมาบนหน้าเพจเนี่ยเราก็กดปิดได้ครับยกตัวอย่างเช่นต้องการจะปิดงานกิจกรรมออกเป็นแบบนี้อันดับที่หนึ่งก็คือร้านค้าอันดับที่สองก็คือรีวิวร้านค้าครับ ตรงลงมาครับก็จะมีหลายๆส่วนเลยก็ลองไปดูนะครับว่าอันไหนที่เราใช้หรือไม่ใช้ถ้าอันไหนไม่ใช้ก็กดปิดไปนั่นเองครับ ถ้าใครอยากออกมาไลฟ์สดเนี่ยก็มากดเปิดตรงนี้ได้เหมือนกันพอเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับเข้าไปที่หน้าเพจเราใหม่อีกรอบนึงเราจะเห็นเลยว่าแท็บร้านค้าเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วเห็นไหมแท็บรีวิวเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับที่สองแล้วนั่นเองครับก็จะทำให้ร้านค้าเราเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วเพียงเท่านี้เราก็จะมีนะครับเพจ Facebook ที่เอาไว้โปรโมทสินค้าแล้วก็บริการของเรานั่นเองและยิ่งนะครับใช้เทคนิคนะครับทั้งหมดที่สอนไปวันนี้นะฮะจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสขายดีได้แบบฟรีๆอีกด้วยครับ ถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะเทคนิคต่างๆที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยขายของบน Facebook เนี่ยแล้วได้ยอดขายมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ในหนังสือขายดีขึ้นทันทีด้วยเทคนิคง่ายๆบน Facebook นะครับราคาเพียงแค่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะฮะข้างในหนังสือเนี่ยจะมีนะครับ เรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลือกสินค้าอะไรมาขายถึงจะทำให้ขายดีนะฮะวิธีการทำเพจนะแบบง่ายๆแต่ได้กำไร รวมไปถึงนะฮะวิธีการเซตค่ายังไงเพื่อที่จะทำให้เพจเราเนี่ย ขายดีขึ้นแบบฟรีๆอีกด้วยครับอย่างแบบบทที่สี่อย่างเงี้ยฮะเราจะได้รู้เทคนิควิธีการสร้างโพสต์ขายที่จะดึงดูดให้ลูกค้าหยุดนิ้วเข้ามาดูโพสต์เราและทำให้เพิ่มยอดขายได้อีกด้วยครับแล้วก็ยังมีโอ้โห เทคนิคในการยิง ad นะฮะหากลุ่มเป้าหมายยังไงให้แม่นยำนะฮะนึกไอเดียหากลุ่มเป้าหมายไม่ออกมีเครื่องมือให้นะฮะรวมไปถึงครับวิธีการยิง ad แบบอัตโนมัติถ้าใครไม่อยากจะมานั่งเฝ้าหน้าจอตลอดเวลาครับในเล่มนี้ก็มีนะฮะทุกอย่างเลยครับก็หาซื้อได้ที่ ซี เอ็ด ทุกสาขานั่นเองฮะถ้าใครสนใจเทคนิคต่างๆนะฮะจากประสบการณ์ที่พี่รวบรวมไว้นะฮะพี่มีกลุ่มนะครับเรียนฟรีเป็น Facebook Group อยู่เนี่ยครับให้พิมพ์นะครับใต้คอมเมนต์นี้ว่าขายดีนะฮะแล้วเดี๋ยวทางทีมงานจะอนุมัติเข้ากลุ่มให้นะครับก็สุดท้ายนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับผม Winner Thunthorn สวัสดีครับ